ธนาคารแห่งนี้ทำลายธนบัตรเก่ามูลค่าหลายพันล้านบาททุกวัน ลิซ่าซึ่งทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดธนาคารแห่งนี้คิดไอเดียสุดแยบยลขึ้นมา เธอแวะไปที่ห้างเพื่อซื้อแม่กุญแจแบบเดียวกับของธนาคาร ลิซ่าแกล้งทำทีทำความสะอาดแล้วใช้ร่างกายบังกล้องวงจรปิดจากนั้นก็สลับกุญแจของจริงกับของปลอมที่เธอเตรียมมา แม้เจ้าหน้าที่จะเฝ้าจอกันอยู่แต่ก็ไม่มีใครจับพิรุธได้แม้แต่น้อย เธอจำหมายเลขกล่องที่เธอเปลี่ยนกุญแจและเข็นรถเข็นออกไป ทันใดนั้นแอนนาซึ่งรับหน้าที่ขนย้ายกล่องเงินสดก็มาถึง เสียงกระซิบของลิซ่าเอ่ยเลขกล่องออกมาเบาๆอย่างแนบเนียน ตอนนี้กล่องเต็มไปด้วยธนบัตรเก่าที่รอการทำลายแต่ไม่มีใครสงสัยอะไรเลย แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่เช็คกล่องเป็นประจำทุกวันก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่ากุญแจที่เห็นนั้นถูกสับเปลี่ยนไปแล้วแบบแนบเนียน แอนนาเริ่มขนกล่องไปยังอีกชั้นหนึ่งอย่างใจเย็นระหว่างรอลิฟต์เธอหยิบกุญแจปลอมที่เตรียมไว้ขึ้นมาไขกล่องนั้นออก เธอค่อยๆเปิดแม่กุญแจแล้วเปิดฝาตู้ลงอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยเธอแกล้งทำเป็นเต้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจก่อนจะทิ้งธนบัตรเก่าทั้งหมดลงถังขยะด้านหลังอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ทิ้งธนบัตรเก่าไปได้จำนวนหนึ่งเธอก็รีบปิดฝากล่องแล้วกดลิฟต์เพื่อนำกล่องส่งต่อให้แผนกทำลายราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นไปตามแผน ในขณะที่เดินไปส่งเธอส่งสายตาให้พวกเดียวกันเป็นสัญญาณว่าได้เวลาเปลี่ยนกุญแจคืนแล้ว ซาร่าเธอยิ้มให้แอนนาแบบเข้าใจทันทีไม่มีพิรุธใดๆเลยจากนั้นแอนนาก็ออกไปรอตามแผน ในขณะเดียวกันลิซ่าก็จัดการสับเปลี่ยนธนบัตรในถังขยะทุกอย่างถูกดำเนินไปอย่างรอบคอบ ส่วนแม่สาวยิ้มไม่มีพิรุธก็ทำภารกิจเปลี่ยนแม่กุญแจของเธอได้สำเร็จอย่างไม่มีที่ติเช่นเดียวกัน สุดท้ายพวกเธอนัดเจอกันที่ห้องน้ำหญิงเพื่อแบ่งธนบัตรที่ได้มาอย่างลับๆ